แกตายซะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าหน้าอย่างแกถ้าตัวตัวสู้ใครเขาไม่ได้หรอก
ฮาโลเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย เป็นอะไรมากไหม
ก็นิดหน่อยอ่ะแต่ไม่เป็นไร
โอ้ย นายนี่มันแล่มแต๊ะ
อ่ะแล่มแล่มแปลว่าอะไรอ่ะ
เออน่าไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าขอขอบใจมากนะ
ขอบใจฉันเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้า ไอ้บ้า ก็เรื่องนี้ไง เรื่องที่นายมาช่วยฉันเนี่ย
อ๋อขอบใจฉันเรื่องนี้เหรอนึกว่าจะขอบใจฉันเรื่องที่ฉันยอมลดตัวมาจีบเธอซะอีก
หืม ยอมลดตัวมาจีบฉันเลยเหรอ อย่าฝันเลย ถึงนายจะมาเสี่ยงตายเพราะช่วยชีวิตฉันเนี่ย ฉันก็ไม่มีวันยอมให้นายจีบหรอก
เฮ้ยฉันน่ะอุตส่าห์มาช่วยเธอขนาดนี้นะแค่จีบเองนะไม่ได้ขอเป็นแฟนซะหน่อย
เออ เออ นั่นแหละ ถึงนายจะมาจีบจะมาขอเป็นแฟนก็ไม่ได้ทั้งนั้น
เอ้าถ้างี้ฉันจะมาช่วยเธอเพื่ออะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้นายล่ะ เอาเป็นว่านายก็เอาคำขอบคุณของฉันไปแล้วกันนะ
<laughs> คำขอบคุณเนี่ยนะฉันน่ะไม่ต้องการอ่ะฉันอยากได้มากกว่านั้น
อะไรนอกจากคำขอบคุณแล้วนายยังต้องการอะไรอีกเล่า
ก็อืมอาจจะเป็นตัวเธอมั้ง
เอ้ย ไอ้บ้า ไอ้โรคจิต
หรือไม่ก็เอาเป็นหัวใจมาก่อนก็ได้
แล้ว แล้วทำไมฉันต้องให้นายด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันชอบเธอไง
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปโอนี้ผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยกันนะอ่ะนี่น้ำชาถึงบ้านแล้วนะยังไม่ตอบฉันอีกตกลงอ่ะจะเอาอะไรให้ฉันระหว่างหัวใจหรือว่าตัวเธอ
เออ ไม่ ไม่ให้ทั้งสองอย่างเว้ย
ไม่ได้ดิแบบนี้ก็โกงกันดิฉันอุตส่าห์ไปเสี่ยงตายช่วยเธอยังไงอ่ะเธอก็ต้องให้ฉันสักอย่างไม่ว่าจะหัวใจหรือว่าตัวเธอหรือว่าจะให้ทั้งสองเลยก็ดีนะ
หืม บ่เอา บ่ฮื้อเว้ย
เฮ้ยไม่ให้ไม่ได้ถ้างั้นอ่ะอย่างน้อยอ่ะก็ให้ฉันจีบก่อนโอเคไหม
เออ
ถ้าจีบยังไม่ให้จีบอีกเนี่ยมันจะโกงเกินไปแล้วนะ
ไม่รู้ ฉันไปหาแม่ก่อนละกัน
เอ้าเฮ้ย
ทาโร่ ทาโร่
เอาเอาสเตฟ เธอมาได้ไงอ่ะ
ก็ฉันได้ยินข่าวว่านายมีเรื่องกับพวกแถวนี้อ่ะ ฉันก็เลยเป็นห่วง นายอยู่ที่เนี่ย นายไม่มีพวก ไม่มีเพื่อนเลยนะ นายก็อย่าไปห้าวมันมากสิ
เออนะ เธอก็รู้นี่ว่านิสัยฉันเป็นยังไงอ่ะ
อืม ก็เพราะว่ารู้ดีไง ถึงอยากมาดูเนี่ย
อืม ฉันไม่เป็นไรแล้วแหละ พวกเธอพานกลับไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนทาโร่ แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
เออเป็นยังไงบ้าง หมายถึงอะไรอ่ะ เธอก็เห็นแล้วนี่ ฉันสบายดี
หมายถึงเรื่องของฉันกับนายอะ นายโอเคหรือยัง
เฮ้ย อะไร ฉันเป็นคนบอกเลิกเธอด้วยนะ ทำไมฉันจะไม่โอเคอ่ะ
ทาโร่ ฉันรู้น่ะว่าที่นายทำแบบเนี้ย เพราะว่านายอยากให้ฉันเจอคนที่ดีอ่ะ ฉันรู้นะทาโร่ว่านายอ่ะยังรักฉันอยู่อ่ะ
เอ้ยอะไรกันอะไรกันมันลื้อฟื้นถ่านไฟเก่าอะไรกันฮะไม่ยอมนะเว้ย
ไม่ใช่แม็ก ฉันแค่อยากจะบอกทาโร่ว่าขอบคุณทาโร่มากที่ทำให้ฉันได้รักกับแม็กอะและฉันอยากจะบอกทาโร่ว่าถึงตอนเนี้ยเราสองคนจะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วอะแต่ฉันอะยังรักและเป็นห่วงนายเสมอนะ ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งก็ได้
เอ้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยเป็นเพื่อนกันก็ไม่ได้ฉันไม่ยอมหรอก
เห็นไหมล่ะแก ขนาดแกดีกว่าฉันขนาดไหนอ่ะ สเตฟก็ยังรักฉันมากกว่าแกอยู่ดี
เอ้ยไอ้นี่แกอยากโดนฉันต่อยเหรอ
คิดว่าทำได้ก็ลองทำดิ
หืมฉันอุตส่าห์เพิ่งมาช่วยแกแท้
ใครใช้ให้แกมาช่วยล่ะ
โอ๊ย ทั้งสองคนหยุดทะเลาะกันสักแป๊บได้ไหม ทาโร่ก็อย่าไปแกล้งแม็กสิ
เออ แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน่าฉันน่ะตัดสินใจแล้วให้สเตฟอยู่กับแกแหละ ดีแล้ว แกเองอ่ะดูแลสเตฟดีๆไม่งั้นอ่ะฉันฆ่าแกแน่
ๆแกไม่ต้องมายุ่งนะฉันดูแลของฉันดีอยู่แล้วเอาเรื่องของแกเถอะเมื่อกี้ฉันเห็นเด็กแกยืนฟังแกคุยกับสเตฟอยู่อะ
อ่ะจริงเหรอ
สาธุขอให้เลิกกับแกเลยเพียง
เฮ้ย นี่ นี่ยายสาวเหนือ เธอมาขึ้นมาทำอะไรบนนี้เนี่ย
เปล่า ฉันก็มาดูวิวไง
อืม มาดูวิวยังไงถึงมีน้ำตาคลอด้วยเนี่ย
เปล่าสักหน่อย ฝุ่นมันเข้าตา
เฮ้ยคนเมื่อกี้แฟนเก่าฉันเอง
ไม่ต้องบอกฉันก็ได้ ฉันไม่ได้อยากรู้สักหน่อย
หืม ไม่อยากรู้จริงอ่ะ งั้นฉันไม่พูดแล้วนะ
ก็ก็แล้วแต่นายอ่ะ อยากจะพูดอะไรก็พูดไปดิ
อืม คนนั้นอ่ะแฟนเก่าฉันเอง แต่เราเลิกกันแล้วอ่ะ ฉันไม่ดีพอสำหรับเขาหรอก และตอนเนี้ยเขาก็มีคนที่ดีพอสำหรับเขาอยู่แล้ว
อ๋อ ฮะ หมายความว่าที่นายมาจีบฉัน ฉันมันคู่ควรกับนายงั้นเหรอ
ก็ใช่อะดิ เธอไม่สูงเหมือนกับเขาหรอก
เอ้ย ไอ้บ้า
นี่ ก่อนที่ฉันจะมาถึงที่เนี่ย ฉันเคยเห็นแอปเปิลของที่นี่เป็นเป็นสี่เหลี่ยมด้วยอ่ะ มันชื่อพันธุ์อะไรอ่ะ
ฮะ ที่บ้านฉันเนี่ยนะ
อืม แอปเปิลสี่เหลี่ยมอ่ะ
ว่าไปเรื่อย มาหันมีเลย ตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันยังไม่เคยเห็นแอปเปิลอะไรเป็นสีเหลืองเลย
ฉันไป search ข้อมูลมาแล้ว มันมีจริงๆ แล้วมันคือพันธุ์
พันธุ์อะไรของนาย
พันธุ์เปิ้ลฮักตัวนะ
อืม ไปเอามาจากไหนเนี่ย
search Google มา
โห
สรุปฉันจีบได้แล้วใช่ไหม
ได้ แต่ต้องจีบแค่ฉันคนเดียว ห้ามจีบคนอื่นพร้อมกับฉันไปด้วย เข้าใจไหม
เออ ก็ได้
ฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกัน ฟังเรื่องไปพร้อมกัน ฟังเรื่องไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสองงานในทุก
เอาละยังไงก็ขอบใจพวกนายทั้งสามคนมากแล้วกันที่มาช่วยฉันน่ะ
เฮ้ยพูดดีๆก็เป็นนี่หว่าแกไอยาโตะแกไม่คุยอะไรกับมันหน่อยเหรอ
เฮ้อไม่เอาอ่ะ ฉันกลัวมัน
เฮ้ยไม่ต้องกลัวมันหรอกน่าถ้ามันทำอะไรแกเดี๋ยวฉันจัดการมันให้ตอนเนี้ยฉันสนิทกับมันแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันไปสนิทกับแกตอนไหน
เอ้านี่ฉันอุตส่าห์มาเสี่ยงตายช่วยแกนะฉันยังไม่สนิทกับแกอีกเหรอ
แกกับฉันจะสนิทกันได้ไง แกเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าฉันนะเว้ย
เออว่ะแกก็เป็นแฟนเก่าของแฟนฉันนี่หว่า ฉันสนิทกับแกไม่ได้ฉันเกลียดแก
โอ้ย นี่สรุปพวกนายเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนปัญญาอ่อนกันวะเนี่ย
นี่เธอนางสาวเหนือ
ฉันชื่อน้ำชา
เออเออน้ำชาคิดดีๆนะจะไปเป็นแฟนกับมันเนี่ยอย่าเป็นเด็ดขาดเลยนะมันไม่ดีหรอก
เอาไอ้นี่
อืม ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ ฉันคงไม่เป็นน่ะ
เอาไอ้แม็กแค่อยากโดนใช่ไหม
เอาก็แกบอกจะไม่เป็นเพื่อนกับฉันเองอ่ะฉันก็จะทำแบบนี้แหละ
โอ้ย พวกนายสองคนนี่เหมือนหมาสองตัวที่จ้องจะกัดกันตลอดเวลาเลยนะ
ก็แน่ล่ะมันเป็นแฟนเก่าของแฟนฉันนะฉันจะไปดีกับมันได้ไงเล่าและฉันขอเตือนเธอเลยนะไอเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีถ้าเธอยอมคบกับมันนะเดี๋ยวมันจะมีอะไรกับเธอเสร็จปุ๊บมันก็จะทิ้งเชื่อฉันดิ
ฮะ จริงเหรอ
เออจริงดิเชื่อฉัน
นี่ไอ้แม็กพูดยังกับแกรู้จักฉันดีอ่ะ
โอ้ยหน้าอย่างแกไม่ต้องรู้จักดีหรอกเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเป็นคนชั่วขนาดไหนอะ
เฮ้ยสงสัยฉันใจดีกับแกมากไปหน่อยวะ
ไม่ปฏิเสธด้วย แสดงว่าเรื่องจริงใช่ไหม ที่มาจีบฉันอะเพราะหวังแค่เรื่องนั้นใช่ไหมฮะ ทาโร่
เอ้ย น้ำชาเธอจะไปเชื่ออะไรไอ้คนบ้านั่น ฉันกับมันอะรู้จักกันแค่นิดเดียวเอง มันจะรู้ได้ไงว่าฉันเป็นคนยังไงอะ
แล้วจริงๆ นายเป็นคนแบบไหนอะ
เออก็ คล้ายๆแบบที่มันบอกแหละ
เอ้า นั่นไง
แต่เรื่องเธออะไม่ใช่ ฉันน่ะรักเธอจริงๆ
ไอ้แบบไม่เชื่ออย่าไปเชื่อมันนะเธออย่าไปเชื่อมัน
นี่พวกแกเสียงดังอะไรกันนักหนาฮะ พวกฉันกำลังนั่งดื่มกันอยู่ ทำไมพวกแกไม่แหกตาดูกันบ้าง เอาแล้วพวกฉันน่ะเอาเท้าไปอยู่กลางวงเหล้าพวกแกที่ไหนอะ เอาไอ้นี่ แต่พวกแกคุยกันเสียงดังทำให้มันเสียบรรยากาศการดื่มของพวกฉันเว้ย <laughs> อยากกินที่เงียบๆอะแกก็ไปกินที่ป่าช้าดิ ไอ้นี่วอนหาที่ซะแล้ว พวกฉันอ่ะจะไปดื่มที่ป่าช้าก็ได้ แต่จะเป็นงานศพของพวกแกนะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเพิ่งจบเรื่องเมื่อกี้มีเรื่องใหม่อีกแล้ว
เอาไง สรุปคนไหนที่จะไปนอนป่าช้าก่อนดี และไม่ต้องห่วงนะ พอฉันรวย เดี๋ยวฉันจะจัดงานให้พวกแกทั้งสี่ห้าคนเนี่ยอย่างดีเลย อืม ฉันว่าเก็บเงินของแกไว้เถอะ ไม่ต้องมาจัดงานให้พวกฉันหรอก เก็บไว้จัดงานศพตัวเองแหละ แก แกตายแน่วันเนี้ย <laughs> คิดว่าทำได้ก็เข้ามา
เอาอีกแล้ว
หนาวเด็กหนาวยังไงจะฝ่าไป